ในโลกที่เราถูกสอนให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มีบางวันที่แค่หายใจอยู่เฉยๆก็เหนื่อยพอแล้ว ช่องปล่อยวางผ่านเสียงอยากชวนคุณมานั่งลงสักครู่ ฟังเสียงของตัวเองท่ามกลางโลกที่เสียงดัง ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ขอแค่คุณพอใจกับใจที่ยังพยายามอยู่ทุกวัน และถ้าวันนี้เหนื่อยก็แค่พัก ปล่อยให้เสียงนี้เป็นที่ว่างสำหรับใจของคุณ เพราะไม่ต้องดีพร้อมก็พอเพียงแล้ว ถ้าเราไม่ลืมที่จะเมตตากับตัวเอง ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่าสื่อโซเชียลมีเดียทำให้เราเห็นชีวิตคนอื่นได้ง่ายเหลือเกิน เรามักจะถูกกระตุ้นให้รู้สึกว่า เรายังไม่ดีพอ หรือยังไม่มีพอ ใช่ไหมครับ เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ มีข้าวของเครื่องใช้ที่ทันสมัย มีความสัมพันธ์ที่ดูราบรื่นไร้ปัญหา สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกกดดัน รู้สึกว่า เราต้องเก่งกว่านี้ สวยกว่านี้ รวยกว่านี้ต้องดีพร้อม เหมือนอย่างใครต่อใครที่เราเห็น เราพยายามวิ่งตามมาตรฐานที่สังคมกำหนด หรือมาตรฐานที่เราสร้างขึ้นมาเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วเมื่อไปไม่ถึงเราก็รู้สึกท้อแท้ผิดหวังในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือไม่พอเพียง ความรู้สึกเหล่านี้ ความกดดัน ความไม่พอใจในตัวเอง การเปรียบเทียบที่ไม่จบสิ้น มันทำให้ใจเราเหนื่อยล้าและไม่มีความสุขใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันครับว่าจริงๆแล้ว เราอาจจะไม่ต้องดีพร้อมในสายตาใครต่อใคร แค่เราสามารถค้นพบความรู้สึกพอเพียง ในใจของตัวเองได้ชีวิตเราก็จะเบาสบายและมีความสุขขึ้นอย่างแท้จริงครับ ลองมาฟังเรื่องราวหรือตัวอย่างที่สะท้อนถึงความรู้สึกไม่ดีพอ หรือการเปรียบเทียบนี้ดูนะครับ ตัวอย่างแรก นักเรียนหรือคนวัยทำงานที่กดดันตัวเอง เล่าเรื่องของนักเรียนที่พยายามทำคะแนนให้ได้ที่หนึ่งเสมอ หรือคนวัยทำงานที่ต้องทำงานหนักแข่งขันเพื่อให้ได้ตำแหน่งสูงๆ หรือเงินเดือนเยอะๆ พวกเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครัดบอแต่ในใจกลับไม่เคยรู้สึกดีพอ หรือพอใจ เพราะยังมีคนที่เก่งกว่า ยังมีเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีก ความเครียดความกังวลและความรู้สึกไม่เติมเต็มยังคงอยู่เสมอ ตัวอย่างที่สอง ชีวิตบนโซเชียลมีเดีย เล่าเรื่องของคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ดูชีวิตคนอื่นบนโซเชียล เห็นคนอื่นไปเที่ยวที่สวยๆ กินของอร่อยๆ มีชีวิตคู่ที่ดูหวานชื่น เมื่อหันกลับมามองชีวิตตัวเอง ก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันจืดชืดจัง ทำไมเราไม่มีอย่างเขาบ้าง แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพออะ ชีวิตไม่น่าสนใจพอ ทั้งๆที่ชีวิตจริงของเขาก็อาจไม่ได้แย่อย่างที่คิด แค่ไม่ได้ถูกคัดเลือกมาแสดงบนโลกออนไลน์เหมือนคนอื่น ตัวอย่างที่สาม คนที่มักตำหนิตัวเอง เล่าเรื่องของคนที่มักมองหาข้อผิดพลาดในตัวเองเสมอ ทำอะไรก็รู้สึกว่า ยังไม่ดีพอ ยังบกพร่องตรงนั้นตรงนี้ ไม่กล้าชื่นชมตัวเอง รอคอยคำชมจากคนอื่น เพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเอง แต่คำชมเหล่านั้นก็อยู่ได้ไม่นาน สุดท้ายก็กลับมาตำหนิตัวเองใหม่ วงเวียนอยู่ในวงจรของความไม่พอใจในตัวเอง เรื่องราวเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า การที่เราไปยึดติดกับมาตรฐานภายนอก การที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น อยู่ตลอดเวลา และการที่เราไม่สามารถยอมรับในสิ่งที่เราเป็นในตอนนี้ได้ มันนำมาซึ่งความทุกข์ความไม่สบายใจ และทำให้เรามองข้ามสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ไป เราวิ่งไล่ตามสิ่งที่คิดว่าจะทำให้เราดีพร้อม แต่สุดท้าย เราก็ยังรู้สึกว่างเปล่า เพราะเราลืมหันกลับมามองที่ใจของเราเอง ในทางธรรมะความรู้สึกไม่ดีพอ การวิ่งไล่ตามความสมบูรณ์แบบภายนอกและการเปรียบเทียบนี้มีหลักฐานมาจากตัณหา ความทะยานอยาก และมานะ ความถือตัวถือเขาการเปรียบเทียบ ครับ โดยเฉพาะภวตัณหา คือความอยากมีอยากเป็นอยากให้ดีขึ้นอยากพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่คิดว่าดีกว่าในอนาคต ซึ่งถ้าความอยากนี้ไม่มีปัญญาควบคุม มันจะกลายเป็นการวิ่งไล่ที่ไม่รู้จักจบสิ้น เพราะเมื่อถึงเป้าหมายหนึ่งก็จะมีเป้าหมายอื่นรออยู่ ไม่มีคำว่า พอ และมานะ คือการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบว่า เราดีกว่าเขา ทำให้เกิดความเย่อหยิ่ง เราเสมอเขา ทำให้เกิดการแข่งขัน หรือเราด้อยกว่าเขา ทำให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกไม่ดีพอ ซึ่งไม่ว่าเปรียบเทียบแบบไหนก็ล้วนนำมาซึ่งความไม่สงบในใจทั้งสิ้น ตัณหาและมานะเหล่านี้คือ เหตุแห่งทุกข์ สมุทัย ครับเมื่อมีความอยากที่จะดีพร้อมตามมาตรฐานภายนอกหรือดีกว่าคนอื่น และมีการเปรียบเทียบอยู่เสมอเราก็จะไม่สามารถมีความสุขหรือพอใจในสิ่งที่เราเป็นในปัจจุบันได้ทำให้เกิดทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเห็นคุณค่าของสันโดษ ครับสันโดษไม่ได้แปลว่าขี้เกียจ หรือไม่พัฒนาตัวเองนะครับแต่หมายถึงความยินดีพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่ในปัจจุบันด้วยเรี่ยวแรงความสามารถที่ได้เพียรพยายามมาแล้วอย่างเต็มที่ การมีสันโดษช่วยลดกำลังของตัณหาและมานะลงครับทำให้เราไม่ต้องวิ่งไล่ตามความดีพร้อม ที่ไม่มีอยู่จริง และไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครให้เป็นทุกข์ นอกจากนี้ธรรมะยังสอนให้เราเห็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงตัวเราที่เราพยายามจะทำให้ดีพร้อมในสายตาคนอื่น หรือตามมาตรฐานในความคิดเรานั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีตัวตนที่สมบูรณ์แบบอยู่จริงให้เราวิ่งไปถึงได้การยึดติดกับภาพตัวฉันที่สมบูรณ์แบบจึงเป็นการยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เมื่อเราเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การดีพร้อม หรือการมีมากกว่าคนอื่น แต่อยู่ที่ใจ ของเราเองอยู่ที่ความสามารถในการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่ที่ความสามารถในการยอมรับและพอใจในสิ่งที่เราเป็นในปัจจุบัน เราก็จะพบกับความเบาสบายที่เกิดจากความพอเพียงกับใจตัวเอง ครับ แล้วเราจะฝึกฝนใจให้สามารถพอเพียงกับใจตัวเองได้อย่างไร ฝึกเจริญสติรู้ทันความคิดเปรียบเทียบและตำหนิตัวเองเมื่อไหร่ที่ใจเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือเริ่มตำหนิตัวเองว่าไม่ดีพอรู้ทันความคิดนั้นครับเพียงแค่รู้ว่าความคิดเปรียบเทียบกำลังเกิดขึ้นความคิดตำหนิตัวเองกำลังเกิดขึ้นไม่ต้องไปเชื่อหรือคล้อยตามมัน เปลี่ยนจุดโฟกัสจากภายนอกสู่ภายใน เมื่อรู้สึกไม่มั่นคงหรือไม่ดีพอ ให้ดึงจุดโฟกัสกลับมาที่ใจของเราเองลองถามตัวเองว่าตอนนี้ใจเรารู้สึกอย่างไร เราต้องการอะไรจากใจตัวเองแทนที่จะไปรอคอยการยอมรับจากภายนอก ตั้งมาตรฐานให้กับตัวเองอย่างเมตตาแทนที่จะยึดตามมาตรฐานที่เข้มงวดจากภายนอกลองตั้งมาตรฐานให้กับตัวเองอย่างเป็นมิตรและเมตตา ยอมรับว่าความผิดพลาดความไม่สมบูรณ์เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้และเติบโต ฝึกสันโดษ ฝึกมองเห็นคุณค่าและยินดีพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งสิ่งของ ความสามารถ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่สถานการณ์ในชีวิต ฝึกเห็นข้อดีของตัวเอง ฝึกขอบคุณสิ่งที่เรามี ให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ เมื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จงให้คุณค่ากับการได้ลงมือทำ ได้เรียนรู้ ได้พยายามอย่างเต็มที่มากกว่าการไปยึดติดว่าผลลัพธ์จะต้องสมบูรณ์แบบ เท่านั้น เพราะการให้คุณค่ากับกระบวนการทำให้เราสามารถพอใจในสิ่งที่ทำได้ในแต่ละก้าว ฝึกเมตตาต่อตนเอง ปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนที่เราปฏิบัติต่อเพื่อนรัก เมื่อเราผิดพลาดล้มเหลว หรือรู้สึกไม่ดีพอ จงให้กำลังใจให้ความเข้าใจและยอมรับในตัวเราเองอย่างอ่อนโยน การที่เราวิ่งไล่ตามความดีพร้อมในสายตาคนอื่น หรือตามมาตรฐานที่สังคมกำหนด การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ล้วนเป็นหนทางที่นำไปสู่ความเหนื่อยล้าและความทุกข์ใจที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ ธรรมะสอนให้เราเห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่อยู่ที่ใจของเราเองอยู่ที่ความสามารถในการค้นพบ ความพอเพียงกับใจตัวเอง เมื่อเราลดการวิ่งไล่ภายนอกลง ลดการเปรียบเทียบลง หันกลับมายอมรับมองเห็นคุณค่า และพอใจในสิ่งที่เรามีเป็นและทำในปัจจุบัน เราจะพบกับความเบาสบายใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เราไม่จำเป็นต้องดีพร้อมในทุกมิติของชีวิต แค่เราสามารถพอเพียงกับใจตัวเอง ได้ชีวิตของเราก็จะเบาขึ้นและมีความสุขขึ้นอย่างแท้จริงครับ ขอให้ทุกท่านได้นำแนวทางเหล่านี้ไปลองฝึกฝนนะครับ เพื่อให้ใจของเราได้พบกับความสงบความเบาและความสุขที่เกิดจากภายในอย่างยั่งยืน ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง ผู้ชมทุกท่านมีใจที่พอเพียงเบาสบายและเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ